ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CryptoGodz ทุกท่าน วันนี้แอดมินเพจ CryptoGodz Thailand นะครับนะก็มีข่าวมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อตัวละครนะครับเรื่องของการซื้อ Legion Brad นะก็คือตาเผากับตัวละครนะครับนั่นแหละนะครับตัวเซนนะว่าเราสามารถไปซื้อได้ที่ True Fun เอฟ ที ได้แล้วนะครับนะ ก็ก่อนอื่นนะคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนแต่อย่างใดเป็นการให้ความรู้สำหรับคนที่เข้ามาสู่ CryptoGodz แล้วกับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาอยู่นะครับโอเคมาพูดถึงในเรื่องของการ ซื้อนะครับนะ buy Saint กับ buy Legion Badge ตาเผาเนาะสำหรับใครบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเฮ้ยถ้าฉันจะมาสุ่มเนี่ยนะฉันจะคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าตัวเซนก็มีจำกัดถ้าได้ตัวไม่ดีก็แย่ถูกไหมแต่ฉันมีเม็ดเงินเนี่ยฉันจะกำหนดเอ่อ cash flow ของฉันได้ยังไง นะเห็นไหมถ้าเรามาซื้อถ้าเราจะมาซื้ออ่า Legion Badge เห็นไหมก็สิบเอ็ด God นะมาซื้อตัวเอ่อมิ้นตัวละครที่เป็นเซนเนี่ยก็อยู่ที่สิบเจ็ดนะสิบเอ็ดกับสิบเจ็ดนะก็มันก็เสี่ยงนะถ้าจะได้ตัวเน่าๆมาถูกไหมครับ ทีนี้ ตอนเนี้ย ทาง CryptoGodz เขาก็เลยประกาศว่าเอองั้นถ้าเรายังทำ Market ไม่เสร็จเนี่ยเราก็ไปร่วมกับเอ่อ True Fun นะ True Tofu นะ Tofu Tofu โทษทีนะครับ Tofu เอ็น เอฟ ที นะครับนะ <laughs> ไปอ่านตัว N นะเป็น Tofu เอ็น เอฟ ที ซึ่งมันก็จะมีสองลิงก์นะใครเข้ามาในกลุ่มก็จะสามารถมากดได้แล้วกันนะครับนะก็เข้ากลุ่มมากดกัน ทีนี้ ในรายละเอียดของตรงนี้เห็นไหมครับพอเข้าลิงก์มาอันนี้เป็น Legion Brad ก็คือตาเผานะ เหมือนกับกองยานแหละนะครับนะบรรจุ ฮีโร่ลงไปข้างใน เขาก็จะมีให้เลือกว่าเราจะใส่ยังไงนะถ้าเราจะเลือกราคาที่ต่ำที่สุดนะไปราคาที่สูงที่สุดเนี่ยเนี่ยเราก็จะเห็นพวกนี้เห็นไหมก็จะเป็นพวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี อะไรพวกนี้ก็จะใช้เงินที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่คุ้มนะเป็นพวกที่แบบเกรดต่ำแต่ถ้าเราลองไปฟิลเตอร์หน่อยสิว่าเราชอบระดับไหนนะ เอ่อ สมมุติเป็น นะเซน สมมุติว่าผมเอาสี่ถึงห้านะครับแล้วก็เราดูราคาสิ เนี่ยนะผมก็ไปเลือกมานะเมื่อกี้คือผมเลือกอ่ะถึงห้าผมไปเลือกเอ่อตัวที่สามารถใส่เซนได้ สี่ถึงห้า ตัวนะก็จะขึ้นมาทั้งหมดระดับสี่กับระดับห้าเห็นไหมครับเราก็จะมากำหนดได้แล้วว่าเฮ้ย ถ้าฉันอยากจะได้ เอ่อผมจะไม่พูดถึงว่าคุณจะต้องการ will power เท่าไหร่นะพลังเท่าไหร่เนี่ยคุณจะมากำหนดได้ว่าอ๋ออันนี้ ศูนย์จุดห้า บี เอ็น บี ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเพราะปกติเวลาใครจะซื้อเนี่ยก็น่าจะใช้ประมาณสี่อัน สี่ถึงห้า อันเนาะถ้าจะซื้อตัวเซนที่มีพลังสูงๆเนี่ย ใช้สี่เรียกตั้งแต่ สี่ถึงหก อันดีกว่านะ สี่ถึงหก อันเนี่ยเราก็กำหนดได้แล้วเพราะฉะนั้นเกณฑ์ของแค่ค่า Brad เนี่ยนะ Legion Brad ตาเผาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสอง สองถึงสาม บี เอ็น บี แล้วก็ หกหมื่น แล้วถูกไหมเออประมาณ หกหมื่น ละ นะถ้าใครแบบไปซื้อตัว ที่แบบสูงๆหรือมิ้นตัวสูงๆได้มาเนี่ยคุณก็อาจจะเอาเนี่ยตาเผาไปใส่นะตัวนี้ สีเขียวเนี่ยก็ใส่ได้สี่ตัวนะสีชมพูก็ใส่ได้ห้าตัวนะครับก็จะแพงขึ้นมาแต่ดูดิ ราคาใกล้เคียงกันเลยเพราะนั้นซื้อสีชมพูดีกว่านะไอออมนิเนี่ยนะใส่ได้ห้าตัวคุ้มกว่า นะอันนี้คือพูดตาเผาไปละอีกลิงก์หนึ่งเป็นเรื่องของเซนส์นะถ้าใครบางคนมีงบแล้วก็จำกัดนะอยากจะซื้อตัวละครเนี่ยคุณก็มาฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะคล้ายๆกันคุณจะเลือกเป็นอะไรอ่ะจะเป็นเผ่าไหนอ่ะเผ่าไฟเผ่าน้ำเผ่าเผ่าลมเผ่า ดินนะเลือกได้หมดนะจะเลือก parity นี่ผมไม่แน่ใจแต่ผมเนี่ยเน้น will power นะผมเน้นไปที่นี่เลยสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบอ่าใช่ไหมครับแล้วก็ราคาถูกที่สุดครับนะนะประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะ list ออกมาว่าเนี่ยตัวละครเท่าไหร่เห็นไหมครับเออดูดิไอ้นี่ตัวละครเท่าไหร่ ปึ๊บ โอ้ ศูนย์จุดสี่หก บี เอ็น บี นะครับมีพลัง will power อยู่ที่สามร้อยสามสิบห้าโอ้โหก็ถือว่าสุดยอดนะก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนี่ยเราลองมาตีสมมุติว่าเราต้องการพลัง เจ็ดพัน เพื่อตีด่านสุดท้ายใช่ไหม เจ็ดพัน สมมุติผมหาร ตีค่าเฉลี่ยแล้วกันสามร้อยยี่สิบ เห็นไหมจะมีทั้งหมดผมต้องซื้อประมาณยี่สิบสองตัวยี่สิบสองตัวต้องใส่ Legion Badge เท่าไหร่ครับ ต้องใส่ Legion Badge ประมาณห้าชิ้นถูกไหม อ่าประมาณห้าชิ้นหรือว่าใส่ประมาณ สี่ชิ้นกับอีก กับอีกระดับสองแค่แค่แค่นั้นก็พอเพราะว่ามันตันแค่นั้นถูกไหมเราอาจจะซื้อ Legion Badge เนี่ยหน้าเมื่อกี้เนี่ยสมมุติหนึ่ง สอง สาม สี่มาได้ยี่สิบแล้วถูกไหมแล้วเราก็มาซื้อกับไอตัวเนี้ยที่ใส่ได้สองตัวแค่นั้นเองนะหนึ่ง ไอ ดี คือมันตันแล้วมันมีแค่นั้นแหละนะคุณจะไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะผมปิดนะเนี่ยคุณอาจจะไปสุ่มเองก็ได้หรือคุณจะมาซื้อก๊อตตรงนี้ก็ได้เห็นไหมเออคุณก็ซื้อไปสองอันเพราะนั้นแต่ว่าตัวละครของคุณเนี่ยที่คุณจะซื้อได้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าค่าเฉลี่ยต้องเป็นเท่าไหร่ครับสามร้อยยี่สิบนะ เพราะนั้น คุณต้องใช้ตัวละครยี่สิบสองตัวที่ ต้องมีค่าเฉลี่ยเกินสามร้อยยี่สิบเนี่ยเห็นไหมไอ้ตัวนี้กลายเป็น ศูนย์จุดห้า บี เอ็น บี ค่ะโอ้โหราคาไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย เห็นไหม เออราคากระโดดมีการบิดด้วยนะมีการบิดด้วยนะแบบเออใช้ก๊อตเท่านี้ซื้อได้ตัวละครเท่านี้เนี่ยตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้สามร้อยสามสิบสี่ นะสามร้อยสามสิบสี่เห็นไหมครับ อืมสามร้อยสามสิบสี่มีพลังเท่านี้แต่ตอนนี้เขาคิดเป็นก๊อตเนี่ยเขากำลังประมูลกันอยู่นะก็อยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งละตัวหนึ่งนั่นหมายถึงว่าผมขอตีค่าเฉลี่ยแล้วกันว่าราคาของแต่ละตัวละครเนี่ยมันเป็น Oracle เนาะนะครับมันเป็น Oracle เพราะฉะนั้น เขาก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้แหละนะ ศูนย์จุดห้า บี เอ็น บี ประมาณตัวละหมื่น นะก็ตีไปว่าเอ่อห้า เอ่อเดี๋ยวนะ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ยี่สิบสองตัวใช่ไหมยี่สิบสองคูณ เอ่อ หนึ่งหมื่นโห ก็ ยี่สิบสองคูณหนึ่งหมื่นก็ประมาณ สองแสนสอง ละ ทีนี้ สองแสนสอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะมีแบรดอีกอีกสี่อันถูกไหมผมตีเป็นสี่แล้วกันนะก็บวกไปอีกสี่ไม่ใช่คูณบวกไปอีก สี่หมื่น นะตีไป ศูนย์จุดห้า บี เอ็น บี คุณก็ต้องทยอยแบบซื้อซื้อเอาอะนะครับนะถ้าคุณจะซื้อจากไอ้โตฟูเนี่ยนะ ทีนี้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน เอ้ย สอง สองแสน สองแสนหกหมื่น นะครับนะ สองแสนหกหมื่น ทีนี้ สองแสนหกหมื่น ผมตีกลมๆนะครับนะมาบวกกับค่าเซนเอ้ยค่าค่าไอ้นี่ นี่นี่นี่ค่าอีอ่าอีแลนนะอีแลนไวทัลนะค่าสัญญา อีแลนไวทัลเนี่ยอย่างเนี้ยผมเหลืออยู่เอ่อ สอง สองเหลือสองวันอีแลนไวทัลเนี่ยเวลาเขาคิดเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่า เออมันจะมาซื้อแยกได้แล้วเห็นไหมคือเขาจะคิดจาก เจ็ดเหรียญจริงๆนะเขาจะคิดจากเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ ยู เอส ดี อ่ะนะครับแล้วก็เขาจะคิดว่าณตอนนั้นเจ็ดเหรียญ ยู เอส ดี มันเท่ากับกี่ก๊อตนะครับเออเพราะฉะนั้นตอนนี้เจ็ดเหรียญ ยู เอส ดี เนี่ยมันเท่ากับสี่ก๊อตนะเราไม่ต้องแบบจ่ายทั้งทีมแล้วตอนนี้มาซื้อแยกได้นะครับอืมนะครับก็เป็นข้อดีที่เขาปรับขึ้นมา เดี๋ยวผมจะไปคุยรายละเอียดว่าเกมมันปรับอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ เออมาดูในส่วนของ ราคา นะนั่นหมายถึงว่าเราจะเสียทั้งหมดเจ็ดเหรียญใช่ไหมครับเออเราจะเสียทั้งหมดเจ็ดเหรียญ ทีนี้เจ็ดเหรียญต่อตัวเรามีทั้งหมดกี่ตัวครับนะเดี๋ยวเอามานี่เพิ่ม เจ็ดเหรียญคูณ ยี่สิบสองตัว แสดงว่าเราต้องบวกไปอีกคูณเอ่อสาม สามสิบสี่จุดห้าเนี่ยเราต้องบวกไปอีกประมาณ ห้าพัน ห้าพันสี่ร้อย บวกอีก ห้าพันสี่ร้อย อันนี้เนี่ยต้องบวก บวกเข้าไป ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันสี่ร้อย โอเค เพราะนั้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เออ การจัดทีมเนี่ยคืออาจจะต้องอดทนนิดนึงเนาะกว่าจะซื้อถ้าใครอยากจะซื้อตัวละครที่ถูกหน่อยก็แล้วแต่แล้วกันนะเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น เพื่อรับอะไรครับ เพื่อรับนี่ไง นี่ นี่ดูเห็นไหม เพื่อรับ เจ็ดพัน นะครับเพื่อคุณที่จะรับสามเอ่อสี่ สี่ สี่ร้อยกว่าเหรียญต่อวันถูกไหมเพราะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณลงทุนทั้งหมด เอ่อเท่านี้ผมขอหาร สามสิบสี่จุดห้า นะ สามสิบสี่จุดห้า จะเป็นเหรียญอ่ะเพราะนั้นประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เหรียญ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เหรียญ หาร สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบ แล้วกันนะอ่ะสี่ร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ อาร์ โอ ไอ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ วันครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราไปดูบางคนเฮ้ยมันเป็น Oracle มันจะ มันเดี๋ยวเหรียญมันขึ้นมันลงเข้าตอนแพงก็มีปัญหาดิใช่ไหม ตอนนี้ระบบเขาปรับแล้วครับ ไม่ใช่เอ่อผมมองว่ามันไม่ใช่เป็นการเอา Oracle ออกนะเป็นการคงสภาพใหม่เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะเอาคลิปนี้เอาแค่เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูในคลิปถัดไปนะให้มาในส่วนของการซื้อตัวละครนะแล้วก็มาคิดนะคำนวณกับตัวที่ตันที่สุดนะจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะยังไงใครที่อยากจะมา หารายละเอียดก็เข้ามาที่กลุ่มลิงก์ข้างล่างนี้นะ Crypto Godz Thailand นะครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ